เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยโดนเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหบินเลย เอาเลยครับผมตอนนี้มาอยู่ในเกม Naruto Ninja Storm 4 นะครับ วันนี้จะมาดูเรื่องศิษย์เจออาจารย์นะครับ โอเค ผมจะเลือกเล่นเป็นนารูโตะกัน โอ้โห เฮ้ย กระสุนฟูมะพิเศษอะไรอะเฮ้ย ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น โอเค ที่เห็นเป็นอาจารย์ก็จิระยะนี่แหละ จัดไป ว่าไงอาจารย์ อุ้ยเซรามก ต้องเรียกว่าเซรามก อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่หลบทันหลบทัน อุ้ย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  นี่ นี่แน่เตะหัวเลย โอ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย ผมมันกินได้ด้วย อุ้ยตายละ อาจารย์ขอชาร์จก่อน มาได้แล้วได้ที่เตะ อุ้ยไม่โดนโห นี่เกาะแตก มา อูซึมากิ นารูโตะลูกเตะจักรพันธ์ 2,000 ครั้ง มา ว่าไงจิระยะ ยังไงเซรามกต้องเรียกว่าเซรามกดิ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยโดนเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย มา หมาป่า อุ้ยช้ากันช้ากัน โดนไปดิ อุ้ย ตายแล้วล่างหลุด นี่ อุ้ย มา เดี๋ยวหลบกันหลบกันหลบ นี่ นี่แน่ อุ้ยเดี๋ยว อุ้ย เก่งเกิน เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ใช้มีเหมือนกัน อุ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้โอ้ นี่แน่ นี่ เข้านะวิ่งเข้าวิ่งเข้า นี่แน่ อุ้ยหืม อุ้ยมันระเบิดพลัง มา นี่ อุ้ยเดี๋ยวยังไม่ตายเกอ อีกลูกนึง นี่ โห ฮ่าฮ่าฮ่าซูมากินารูโตะเข้มแข็งที่สุดแล้ว ต่อมาเป็นซาสึเกะ จะว่าไอ้บุคคลคนนี้มันเป็นอาจารย์มันได้หรือเปล่าวะ โอโรจิมารุ มา คือตามจริงก็จะนับเป็นอาจารย์มันก็ได้นะไม่นับเป็นอาจารย์มันก็ได้ <laughs> เพราะว่าโอโรจิมารุเป็นคนมอบพลังให้ซาสึเกะ อุ๊ยไม่ถึงเนอะ นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่ลงไปซะ มา อุ้ยอุ้ย โอ้โห มา อุ้ยอุ้ย โดน โอ้ย โอ้ย ไอ้งู เกาะแตก นี่แน่ พันรักษา ใช่ป่าวะเออถูกต้อง <laughs> มีลืมชื่อท่านิดหน่อย มา อุ้ยมันหลบได้อะหลบได้ทุกนัดเลยอะ นี่โดนไปดิ ฉันรู้แผนการของแกหมดแล้ว มาไปใกล้ๆเลย โอ้ยเดี๋ยวผิดทาง โอ้เวียง
俺の力を見せてやる。
มา
一族の力を見せてやる。
นี่ ฉันรู้ ทุกกระบวนท่านี่ อยู่ไหนกัน นี่ โอ้มาจริง พันปักษา โอ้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  โอเคมา นี่หุย หลบได้ เอ้ยตายแล้วกูตายแล้ว มา
いつかお前を超える。
สักวันฉันจะก้าวข้ามแกไปในความหมายแบบตรงตัวเลยนะ
本当の意味でな。
หันปักษา เรียบร้อย
俺の邪魔をするな。
อย่ามาขวางฉันนะ อุจิวะซาสึเกะอุ้ยหล่อเกิน คือถ้าเกิดขาดตัวนี้ไปคงไม่ได้ <laughs> คงจะเป็นไปไม่ได้ <laughs> ฮารุโนะซากุระ กับ ซึนาเดะ คือณเวลานั้นมันยังไม่ถือว่าเป็นอาจารย์หรอกถ้าเกิดถือเป็นอาจารย์ก็น่าจะเป็นคากาชิแต่ว่าคากาชิมันเป็นอาจารย์ของไอ้3ตัวนี้ไงนารูโตะซาสึเกะซากุระเอานี่ดีกว่าเอาซากุระเจอซึนาเดะก่อน มาค่ะอาจารย์ มาค่ะ เอาเฮ้ยท่าอะไรของมันวะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยโดนเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหบินเลย เดี๋ยวค่ะอาจารย์ มึงเก่งกันไปแล้วนี่ตบ ช้อน มานี่ดิมานี่ดิ นี่ มันคือวิชา หลบ อุ้ยอีเลี้ยวเหรอ เดี๋ยว เข้ามา ชาร์จรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเตะไม่โดนเดี๋ยว นี่เตะหลังเลย เข้ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่ เดี๋ยว โอ้ย มึงเก่งจังวะ ถึงเวลาแล้ว อุ้ยเสื้อขาดเลยเหรอ อุ้ยหลบได้เหรอ นี่ โอ้โหย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงครับตอนนี้โอ้ยหนี เอ้ยโดนมั้ยเนี่ย เฮ้ยไม่โดนเหรอ เดี๋ยว อุ้ย มันใช้อะไรได้วะท่านี้ไม่เคยเล่น เดี๋ยว โดนแน่ๆกูนี่แหละโดน โอ้ย เดี๋ยวมันเก่งอ่ะ โอ้ย เออ อ๋อเข้าใจแล้ว มา เอายังไม่ได้อีกเหรอ เอาตายเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย เข้ามา โดน เฮ้ยไม่โดนหรอ ไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยว กัน โอ้ ไม่น่าทัน อุ้ยหนีก่อน อุ้ย นี่โดนสักทีลุยแล้วนะ โอ้โหกวาดมาตั้งแต่สุโขทัย พุ่งไปเลยขึ้นฟ้าไปเลย เดี๋ยวชาร์จเต็มโอ้ยแพ้แน่ อุ้ยอย่าโดนอย่าโดน โอ้ my god โอ้ยโอ้ยนิดเดียวเอง โอ้ my god.